Socialcam และ เฟซบุ๊ก ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแล้วนะ จะมาให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ไปจตุจักรมา นี่ อันนี้ก่อน นี่ เห็นไหม มันเป็นหญ้านะคะสำหรับหนูแล้วก็กระต่ายนะคะ เพื่อนๆนี่ถุงใหญ่เลย แล้วก็อันนี้ เป็นใยอย่างดีนะคะไว้สำหรับเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนน้ำปลาที่กอง แล้วก็นี่ ตัวนี้ นี่ นี่เป็นปลายี่สกนะคะ เป็นอาหารของเลดเทล หรือว่าปลามังกรก็ได้
อันนี้ปลาทอง
นี่อันนี้ อาหารให้ดูพวกอาหารก่อน อันนี้กุ้งเห็นไหม กุ้งฝอย กุ้งฝอย แล้วก็มืดไปปะ นี่อันนี้เป็นไรทะเลนะคะ นี่ไรทะเล ก็ให้ดูปลาทองปลาทองที่ซื้อมา
ปลาทอง
พ่อก็พ่อ
นี่หัววุ้นนะจ๊ะ ดูหัวหน้ามันใหญ่ๆน่ารักเปล่า นี่เห็นไหมเพราะมันตายไปตัวหนึ่งนะ แล้วก็ให้ดูหนอนหนอนยักษ์
เลียว
ซื้อมาครึ่งโลเลยนะจ๊ะ นี่ดูเห็นไหม เห็นเปล่า
อี
ยุบยับยุบยับยุบยับเลย
หนูตุน
แล้วก็อาหารหนอนก็ตัวนี้มั้ง ลำ ลำ รำข้าว
น้ำรู้สึกมันหงายท้องป่ะ ปล่อยมันเถอะลูก หางกุดหมดแล้วเนี่ย
โอเค เดินเมื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะไปไหนต่อค่อยมาอัพให้ดูนะวันนี้ให้มาดู
เดี๋ยวจะไปต่อค่ะ
อาหารปลา ไปต่อค่ะ กินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ๊ผลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย